ขอนอบน้อม คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณมารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดญาติธรรม ที่รัก และเคารพทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ธรรมะคิดดี Channel ขอนำหลักธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนคำสอนเรื่องราวดีๆ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นำให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับฟังครับ แต่ก่อนที่จะรับฟังนั้น ขอความเมตตาปรารถนาดี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาด ในการรับฟังธรรมะ หลักธรรมคำสอน เรื่องราวดีๆ จากธรรมะคิดดี Channel กันนะครับ วันนี้ได้นำเรื่องเล่าตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดห้อยคอสุนัข ตำนานยิงไม่เข้า ตะกรุดอุดปืน ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระมหาเถระ ผู้ทรงภูมิธรรม พระผู้เฒ่า ผู้ที่มีปฏิปทาจารวัตรที่งดงาม ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ศีลสุตาธิคุณ ภาวนาธิคุณ ปัญญาธิคุณ พร้อมทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท และแตกฉาน ในสรรพวิชาอาคมโบราณ และไม่แปลกใจเลย ทำไมหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถึงมีบุญบารมี ที่มากล้น ไม่แปลกใจเลย ที่หลวงปู่มีปาฏิหาริย์อะไรหลายอย่าง ที่ถือว่าเหนือปุถุชน คนธรรมดาจะล่วงรู้ได้ ตำราที่หลวงปู่ได้จดบันทึกไว้ นั่นก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดห้อยคอสุนัข ถือว่าเป็นวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่นั้นได้เป็นที่รู้จัก ของพุทธศาสนิกชน ทั้งในและนอกพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง โดยเรื่องเล่าขาน ในตำนานนี้ก็มีอยู่ว่า สุนัขที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เลี้ยงไว้ที่วัดในขณะนั้น มันซน และดื้อมาก มักจะออกไปนอกวัด ไล่กัดเป็ด กัดไก่ของชาวบ้าน สร้างความรำคาญใจให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก โดยชาวบ้านได้ทำร้ายสุนัขตัวนั้น ด้วยการใช้หนังสติ๊กบ้าง ปืนแก๊ปบ้าง สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับชาวบ้านอยู่ในระแวกนั้นอยู่เป็นประจำ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จึงรู้สึกว่าสงสารสุนัขที่เลี้ยงไว้มาก จึงเมตตาคิดหาหนทางและวิธีการในการป้องกันสุนัขตัวนั้น ไม่ให้ถูกทำร้ายถึงชีวิต จึงนำกระป๋องปลาหรือปลากระป๋องที่พอหาได้และมีอยู่ในวัดในขณะนั้นนำมาตัดและก็ตีให้แบนๆเป็นแผ่น โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้นได้ร่ำเรียนวิปัสสนา เรียนอักษรลาว และอ่านหนังสือใบลานอีสานอย่างท่องแท้แตกฉาน และได้ศึกษาในคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากประเทศลาว ศึกษาจนกระทั่งความรู้แตกฉาน สิ่งที่ได้ร่ำเรียนในวิชามาจากครูบาอาจารย์นั้น จึงได้ทำการลงอักขระยันต์พร้อมเสกพระคาถาลงไปในแผ่นโลหะของปลากระป๋องดังกล่าว จากนั้นก็ได้นำไปห้อยที่คอของสุนัข และวันต่อมา สุนัขนั้นก็ได้วิ่งออกไปนอกวัดเช่นเคย ตามประสาของสุนัขนั้น ดื้อซนเหมือนเดิม อีกทั้งไปไล่กัดเป็ดกัดไก่ของชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าสุนัขตัวนี้เป็นของใคร โดยไม่รู้ว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นรูปที่เลี้ยงไว้ จึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกาย มีอยู่แทบทุกบ้าน ทุกครัวเรือน ยิงไปที่สุนัขของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แต่ด้วยความบังเอิญ หรือไม่อย่างไร ปืนของชาวบ้านที่ยิงสุนัขของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทตัวนั้น บางครั้งก็ยิงไม่ออก หรือยิงออกก็ไม่โดน หรือโดนก็ไม่เข้า ได้แค่ถักๆของตัวสุนัข โดยชาวบ้านที่เป็นคนยิงสุนัขตัวนั้น ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้เล่าให้ฟังว่า พอจะยิงโดนแบบเต็มๆนั้น ลูกกระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถากๆเป็นรอยไหม้ ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อ หรืออันตรายสุนัขได้แต่อย่างใด ตนเองถึงกับงง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปนั้น การบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้น อาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยไป หรืออาจจะเป็นไปได้ เจ้าของสัตว์เลี้ยงก็เช่นกัน ที่ถูกสุนัขของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท กัดเป็นประจำก็ได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วแต่พอตนทราบว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่เป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้ และสิ่งที่ห้อยคอของสุนัขตัวนั้นก็คือตะกรุดปลากระป๋องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ทำอะไรไม่ถูก พอตั้งหลักได้ก็ได้นำขันห้ามาทำการขอขมาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พร้อมกับพูดกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทว่าผู้ขาย่อมแล้ว หมายถึง ตนยอมแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขาน ตำนานยิงไม่เข้า ตะกรุดอุดปืน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เรื่อยมาตราบเท่าปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับ จากการที่พระราชวัชระธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ด้วยความที่เป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ชื่อเสียงเรียงนามเป็นที่รู้จัก ของพุทธศาสนิกชน ทั้งนอกและในพื้นที่อย่างรวดเร็วแต่ละวันนั้น มีญาติโยมเป็นจำนวนมากได้เดินทางเข้าสักการะนมัสการรับฟังพระธรรมเทศนา และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เสริมสิริมงคลอย่างไม่ขาดสาย หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ได้เป็นพระผู้มีปฏิปทาจารวัตรที่งดงามที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศีลสุตาธิคุณภาวนาธิคุณปัญญาธิคุณ พร้อมทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธอย่างไรแล้วท่านที่มีความเชื่อและความศรัทธาในองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็อย่าลืมแวะเข้าสักการะท่านที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ คาถา พลิกชีวิตพลิกแผ่นดินพลิกดวงชะตาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้นั้นได้นำพระคาถาของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่กำลังประสบกับปัญหาชีวิตชีวิตล้มชีวิตพังการงานการเงินเป็นหนี้เป็นสินมองไปทางไหน มืดมนไปหมด จึงได้นำพระคาถาพลิกชีวิตพลิกแผ่นดินขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นำมาให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้สวดและได้ท่อง เพื่อที่ว่าอะไรที่เลวร้ายก็จะกลายเป็นดี ภาวนาให้ราหู คลายปลดปล่อยให้ชีวิตได้สว่างไสว โดยก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วท่องพระคาถาพลิกแผ่นดินพลิกชะตาชีวิต มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ประมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ประมุจจสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ประมุจจสุ โดยท่านผู้ฟังสามารถสวดได้ทุกวัน จะสวด3จบ 9จบ หรือ108จบก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกสบาย แล้วชีวิตก็จะดีขึ้น มีโชคมีลาภตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้นำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังครับ ขอขอบคุณที่มาของความรู้จากศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพพรรณนามัย ที่แข็งแรงสมบูรณ์มีกำลังกายกำลังใจสติปัญญาที่เข้มแข็ง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่าน เทอญสวัสดีครับ